อันนี้ครับกินเที่ยวนอนไลน์ครับมาแลกเงิน
สาม
พม่าในเมืองยองครับร้านแม่คนนี้นะอยู่หัวมุมสุดในตลาดเมืองยองเลยอ่าได้ร้อยหนึ่งก็คือ
เออพันหนึ่งสามหมื่นห้าสามแสนห้า
สามสามสิบห้า
คนนึงเลยคน
เอ่อร้อยร้อยละสามหมื่นห้าใช่ไหม
เออพันหนึ่งเนี่ยสามหมื่นห้า
พันได้สามหมื่นห้า
หมื่นหนึ่งเนี่ยสามแสนห้า
อ่าผมแลกไปหมื่นหนึ่งคือสามแสนห้าครับโอ้นี่แม่นี่ทองแท้ป่ะ
ทองแท้เหรอ
เนี่ย ทองแท้นะ ผมจะดูว่าเหมือนกับประเทศไทยหรือเปล่า จะซื้อไปให้สาวสักวงนี่แพงไหม ฮะ
ฮะ
ทองพม่านี่ซื้อสักวงนี่แพงไหม
ใช่ไม่ใช่ทองทองพม่าทองไทยอยู่อ่ะ
ทองไทยอ๋อเหรอโอเค ทองไทยเราก็นึกว่าทองพม่านะซื้อไปฝากสาวไทยหน่อย
เออ
<laughs> เอาทองไทยนะเดี๋ยวผมขอนับตังค์ครับสามแสนห้าครับ นี่ครับบรรยากาศหน้า ตลาดไทยใหญ่ครับแรกร้านแม่นี่เลยหัวมุมนี่เลยติดทางออกเลยครับสุดยอด เดี๋ยวคนเดินไปเดินมา
ย่อยเบอร์ละหน่อยคืนนะ
นับตังค์นับตังค์ โทษแม่โอ้โหเวลาได้คือปึกงี้นะ
เอาตัวลงอ่ะเอาใบหาพันนะ อันนี้ใบพันนี่เอาใบย่อยนะ
ได้ก็ผมต้องใช้อยู่แล้วนี่คือใบเท่าไหร่
อันนี้แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งสองแสน
อันนี้อันนี้พันหนึ่งนี่
อ่ะ
อันนี้พันหนึ่งพม่านี่
ต้องต้องนับเลยใช่ป่ะ
อืมอันนี้พันหนึ่งมีปากโตมีปากบินปากบิน
โอ้โห ปากตัว ปากโตปากบิดคืออะไรยังงงเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ปากหนึ่ง
<laughs> บาทหนึ่งอ๋อ
เออเอออันนี้สามแสนอ่ะ
อ่ะอีกห้านะนี่ครับตังค์เป็นปั้นเลยผมมีเงินแล้วมาพม่านี่มีเงินเยอะเลยนะ เงินไทยนิดเดียวเงินพม่าสามได้สามปึกนะ
มีสามเดี๋ยวสามแสนหานี่
<laughs> อ่าโอเคครับ
สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวแลกตังค์กับแม่ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตนับตังค์นะครับ ได้ใช้ตังค์แล้วโอ้โหกว่าจะแลกได้นี่
หนึ่งสอง
นานมาก
สาม
ร้านแม่นี่ให้ได้ดีกว่าหน้าด่านนะหน้าด่านให้ยี่สิบเจ็ด
เออ สามแสนห้าหมื่น
แม่ให้สามห้าให้ถูกได้ ได้จุดศูนย์จุดแปดโอ้โหมาแลกเมืองยองดีกว่า
อยากจ่าย
นะใครไปเที่ยวเมืองยองสุดยอดครับขอบคุณนะแม่นะเดี๋ยวขอนับตังค์ก่อนนะแม่ อ่าครับนับตังค์ก่อน